รีวิวกล่องใส่ปากกา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะมารีวิวที่ใส่ปากกา Sanrio ค่ะ ซึ่งพิงมีอยู่แล้ว 2 อันก็คือของ mymelody แล้วก็ของ littletwins ซึ่งที่ใส่ปากกา Sanrio อันนี้นะคะ เขาจะมีหลายลายมากๆเลยค่ะ ซึ่งใน1เซตของเขานะคะ ก็จะมีปากกาแล้วก็สมุดโน้ตแถมมาด้วยค่ะ ตัวปากกาเขียนลื่นมากๆเลย แล้วก็เขาจะมีตัวพุ่มๆมาค่ะน่ารักมาก และตัวสมุดโน้ตของเขานะคะ ด้านในจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสมุดโน้ตธรรมดาเลย เขาจะให้เรามาทั้งหมด 60 แผ่นนะคะ มาดูฝั่งของ littletwins กันบ้างนะคะสำหรับน้อง littletwins เนี่ยเขาก็จะมีปากกาแล้วก็สมุดโน้ตค่ะ แต่ตัวสมุดโน้ตของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับของ mymelody นะคะ แอบเทใจไปฝั่ง littletwins ค่ะ เพราะว่าโทนสีเนี่ยน่ารักจริงๆ